ศาสนสุภาษิตบทหนึ่ง กล่าวไว้แปลความว่า การบำเพ็ญประโยชน์โดยไม่ฉลาดในประโยชน์ ก็นำความสุขมาให้ไม่ได้เลย ผู้มีปัญญาทรามย่อมพร่าประโยชน์ ดุจลิงเฝ้าสวนฉะนั้น ความสำคัญที่สุดของภาษิตนี้คือปัญญา ดังกล่าวว่า ผู้บำเพ็ญประโยชน์โดยไม่ฉลาดในประโยชน์ ก็นำความสุขมาให้ไม่ได้เลย พึงทำความเข้าใจในความหมายท่อนนี้ของภาษิต ผู้บำเพ็ญประโยชน์โดยไม่ได้รับความสุขมีอยู่ เราเองทุกคนก็น่าจะได้เคยทำสิ่งที่ตนคิดว่าเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ที่น่าจะให้ผลเป็นความสุข แต่กลับไม่ให้ผลดังเช่นที่คิด ถ้านึกถึงภาษิตนี้ก็น่าจะได้ความเข้าใจว่าการบำเพ็ญประโยชน์นั้นเป็นไปโดยไม่ฉลาดในประโยชน์ ไม่ฉลาดในประโยชน์ คือไม่รู้ไม่เข้าใจถูกต้องเพียงพอว่าประโยชน์นั้นจะเกิดได้โดยการทำอย่างไร จะเกิดได้เมื่อไร จะเกิดได้แก่ผู้ใด